สายลมอ่อนๆพัดผ่านสวนดอกท้อในวังหลวงแห่งเมืองไคเฟิงกลีบดอกสีชมพูอ่อนร่วงหล่นลงบนพื้นราวกับสายฝนบางเบาเฉินหลิงยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นท้อใหญ่มือข้างหนึ่งแตะที่ลำต้นอย่างแผ่วเบาดวงตาคู่งามจ้องมองไปยังกลีบดอกที่ปลิวไสวอย่างเหม่อลอย คุณหนูเวลาเข้าเฝ้าฮ่องเต้ใกล้จะถึงแล้วเจ้ากะเสียงของหลิวเสี่ยวเหมยสาวใช้คนสนิทดังขึ้นเบาๆจากด้านหลัง เฉินหลิงหันมามองสาวใช้ของตนพร้อมรอยยิ้มบางๆข้ารู้เสี่ยวเหมยเจ้าไม่ต้องกังวลไป แม้จะพูดเช่นนั้นแต่ในใจของเฉินหลิงกลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวลวันนี้เป็นวันที่เธอจะได้พบกับองค์ชายหลี่เจิ้งเป็นครั้งแรกชายหนุ่มที่จะมาเป็นคู่หมั้นของเธอเธอได้ยินกิตติศัพท์ของเขามานานแล้วทั้งความเย็นชาและความเก่งกาจในการรบแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความกังวลในใจเธอลดน้อยลงเลย คุณหนูเสี่ยวเหมยเอ่ยขึ้นอีกครั้งดวงตาฉายแววเป็นห่วงหากคุณหนูไม่ต้องการแต่งงานกับองค์ชายหลี่เจิ้งข้าว่า พ่อเธอเสี่ยวเหมยเฉินหลิงตัดบทอย่างนุ่มนวลนี่เป็นหน้าที่ของข้าเป็นสิ่งที่ข้าต้องทำเพื่อตระกูลและบ้านเมือง เฉินหลิงเดินออกจากใต้ร่มเงาของต้นท้อก้าวเท้าไปตามทางเดินในสวนเสี่ยวเหมยรีบตามมาติดๆขณะที่ทั้งสองเดินผ่านสวนดอกไม้อันงดงามเฉินหลิงก็นึกย้อนไปถึงคำสั่งของบิดาเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนหลิงลูกต้องแต่งงานกับองค์ชายหลี่เจิ้งบิดาของเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมนี่เป็นโอกาสอันดีสำหรับตระกูลของเราและยังเป็นการช่วยเหลือบ้านเมืองด้วย เฉินหลิงไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าชีวิตของเธอจะพลิกผันเช่นนี้เธอเติบโตมาในฐานะบุตรสาวของตระกูลแพทย์ที่มีชื่อเสียงใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการศึกษาวิชาแพทย์และการช่วยเหลือผู้คนแต่บัดนี้เธอกำลังจะก้าวเข้าสู่โลกของการเมืองและอำนาจในวังหลวง เมื่อเดินมาถึงประตูท้องพระโรงเฉินหลิงหยุดยืนชั่วครู่สูดหายใจลึกๆเพื่อสงบจิตใจ คุณหนูข้าเชื่อว่าคุณหนูจะทำได้เจ้ากะเสี่ยวเหมยกระซิบให้กำลังใจ เฉินหลิงพยักหน้าเบาๆก่อนจะก้าวเข้าสู่ท้องพระโรงพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่รอคอยเธออยู่ เมื่อเฉินหลิงก้าวเข้าสู่ท้องพระโรงเสียงประกาศของขันทีก็ดังขึ้นองค์ชายหลี่เจิ้งเสด็จ ทุกคนในห้องพากันคุกเข่าลงทันทีเฉินหลิงรีบก้มศีรษะแต่ก็แอบเหลือบมองไปยังชายหนุ่มที่กำลังเดินเข้ามา องค์ชายหลี่เจิ้งสง่างามในชุดสีน้ำเงินเข้มใบหน้าคมคายแต่เย็นชาดวงตาคมกริบมองตรงมาที่เฉินหลิงทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุไปถึงหัวใจ เจ้าคือเฉินหลิงเสียงทุ้มต่ำของหลี่เจิ้งเอ่ยถาม เพคะพะยะค่ะเฉินหลิงตอบเสียงสั่นพยายามรักษาความสงบหลี่เจิ้งพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะหันไปทางฮ่องเต้เสด็จพ่อลูกขอพาคุณหนูเฉินไปชมสวนพระราชวังก่อนนะพะยะค่ะ ฮ่องเต้ทรงพระสวนไปเถอะไปเถอะ เฉินหลิงลุกขึ้นยืนอย่างงุนงงไม่คาดคิดว่าจะได้อยู่ตามลำพังกับองค์ชายเร็วขนาดนี้เธอเดินตามหลี่เจิ้งออกไปยังสวนความเงียบอึดอัดปกคลุมทั้งคู่ ข้าได้ยินว่าเจ้าเก่งเรื่องการแพทย์หลี่เจิ้งเอ่ยขึ้นเมื่อเดินมาถึงศาลาริมสบัว หม่อมฉันเพียงแต่ศึกษามาบ้างเท่านั้นเพคะเฉินหลิงตอบอย่างถ่อมตัว ไม่ต้องถ่อมตนข้ารู้ว่าเจ้ามีฝีมือ หลี่เจิ้งหันมามองเธอข้าต้องการคนที่มีความสามารถมาเป็นคู่ครองไม่ใช่แค่ตุ๊กตาประดับวัง เฉินหลิงเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างประหลาดใจไม่คาดคิดว่าจะได้ยินคำพูดเช่นนี้ แต่เธอลังเลเล็กน้อย หม่อมฉันคิดว่าองค์ชายคงต้องการภรรยาที่เพียบพร้อมกว่านี้ หลี่เจิ้งยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยข้าต้องการคนที่กล้าพูดความจริงไม่ใช่คนที่คอยเอาอกเอาใจ เฉินหลิงรู้สึกเหมือนความกังวลในใจเริ่มคลายลงเธอเริ่มมองเห็นแง่มุมที่น่าสนใจของชายตรงหน้า องค์ชายทรงมีความสนใจในเรื่องการแพทย์หรือไม่เพคะ เธอถามอย่างระมัดระวัง ดวงตาของหลี่เจิ้งฉายแววประหลาดใจเล็กน้อย เจ้าสนใจจะสอนข้าหรือ หากองค์ชายทรงสนพระทัยหม่อมฉันยินดีถวายความรู้เพคะ เฉินหลิงตอบอย่างจริงใจ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของหลี่เจิ้ง ดีเราคงมีเรื่องให้คุยกันมากทีเดียว ขณะที่ทั้งคู่เดินเคียงข้างกันต่อไปบทสนทนาเริ่มไหลลื่นขึ้นความตึงเครียดค่อยๆจางหายไปเฉินหลิงเริ่มรู้สึกว่าการแต่งงานครั้งนี้อาจไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เธอคิดไว้ หลายวันผ่านไปหลังจากการพบกันครั้งแรกเฉินหลิงเริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตในวังได้มากขึ้นแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับหลี่เจิ้งจะยังคงห่างเหินและเป็นทางการแต่ก็มีความเข้าใจกันมากขึ้น คืนหนึ่งขณะที่เฉินหลิงกำลังเดินกลับห้องพักเธอได้ยินเสียงสนทนาแว่วมาจากห้องทำงานของหลี่เจิ้ง องค์ชายท่านต้องระวังตัวให้มาก เสียงทุ้มต่ำของชายคนหนึ่งดังขึ้น มีคนกำลังวางแผนลอบปลงพระชนท่าน เฉินหลิงชะงักหัวใจเต้นรัวเธอรู้ว่าไม่ควรแอบฟังแต่ก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปใกล้ประตูมากขึ้น ข้ารู้เสียงของหลี่เจิ้งตอบกลับมาแต่ข้าไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง ท่านควรบอกฮ่องเต้ ไม่ได้หลี่เจิ้งตัดบทเราไม่มีหลักฐานและข้าไม่อยากให้เสด็จพ่อกังวล เฉินหลิงกำลังจะเดินจากไปแต่เท้าของเธอไปเตะเข้ากับแจกันใบเล็กที่วางอยู่ข้างประตู เสียงดังสนั่นทำให้การสนทนาในห้องหยุดชะงัก ประตูเปิดออกอย่างรวดเร็วหลี่เจิ้งยืนอยู่ตรงนั้นสีหน้าเคร่งเครียดเฉินหลิงเจ้ามาทำอะไรที่นี่ หม่อมฉันกำลังเดินผ่านมาเพคะเฉินหลิงตอบอย่างตะกุกตะกักหม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังหลี่เจิ้งมองเธอนิ่งๆก่อนจะถอนหายใจเข้ามาข้างในเราต้องคุยกัน เมื่อเข้าไปในห้องเฉินหลิงเห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่งยืนอยู่เขาโค้งคำนับเธอก่อนจะเดินออกไป เจ้าได้ยินทุกอย่างแล้วสินะหลี่เจิ้งถามน้ำเสียงเรียบนิ่ง เฉินหลิงพยักหน้าหม่อมฉันขอโทษแต่องค์ชายหากมีคนวางแผนร้ายท่านควร ข้ารู้ว่าควรทำอย่างไรหลี่เจิ้งตัดบทแต่ตอนนี้เจ้าก็รู้ความลับนี้แล้ว เจ้าต้องระวังตัวให้มากอย่าบอกใครแม้แต่สาวใช้ของเจ้า เฉินหลิงรู้สึกถึงความหนักอึ้งของสถานการณ์หม่อมฉันอยากช่วยหากองค์ชายต้องการความช่วยเหลือใดๆหลี่เจิ้งมองเธอด้วยสายตาประหลาดใจเจ้าไม่กลัวหรือนี่อาจเป็นเรื่องอันตราย หม่อมฉันกลัวเฉินหลิงตอบตามตรงแต่หม่อมฉันไม่อาจนิ่งดูดายได้ หากมีใครกำลังคิดร้ายต่อองค์ชาย รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของหลี่เจิ้งเจ้าช่างแตกต่างจากที่ข้าคิดไว้เฉินหลิง หม่อมฉันหวังว่านั่นจะเป็นคำชมนะเพคะเฉินหลิงตอบพยายามผ่อนคลายบรรยากาศที่ตึงเครียด หลี่เจิ้งพยักหน้าเป็นคำชมแน่นอนและข้าคิดว่าเราอาจต้องการความช่วยเหลือของเจ้าจริงๆขณะที่ทั้งคู่เริ่มหารือกันถึงสถานการณ์ที่กำลังเผชิญเฉินหลิงรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับหลี่เจิ้งกำลังเปลี่ยนไปจากคู่มั่นที่ถูกจับคู่โดยไม่เต็มใจกลายเป็นพันธมิตรที่ต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชีวิตรอดในวังหลวงอันเต็มไปด้วยอันตราย วันต่อมาเฉินหลิงตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกหนักอึ้งในอกเหตุการณ์เมื่อคืนยังคงวงเวียนอยู่ในหัวเธอต้องระมัดระวังทุกย่างก้าวทุกคำพูด คุณหนูวันนี้ท่านมีกำหนดการอะไรบ้างเจ้ากะเสี่ยวเหมยถามขณะช่วยเฉินหลิงแต่งตัว เฉินหลิงนิ่งคิดชั่วครู่ข้าคิดว่าจะไปห้องสมุดหลวงอยากศึกษาตำราแพทย์โบราณเพิ่มเติม แต่คุณหนูวันนี้องค์ชายหลี่เจิ้งทรงนัดให้ท่านไปพบที่สวนบุปผาไม่ใช่หรือเจ้ากะเสี่ยวเหมยถามอย่างสงสัย เฉินหลิงชะงักนี่เป็นแผนที่เธอและหลี่เจิ้งวางไว้เมื่อคืนเพื่อสืบหาข้อมูลโดยไม่ให้ใครสงสัยอ้อใช่สิข้าลืมไปเสียสนิทขอบใจที่เตือนนะเสี่ยวเหมย เฉินหลิงเดินไปยังสวนบุปผาใจเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นและกังวลเมื่อมาถึงเธอพบหลี่เจิ้งยืนอยู่ใต้ต้นเหมยกลิ่นหอมของดอกไม้ลอยมาตามสายลม องค์ชายเฉินหลิงคำนับ มาแล้วหรือหลี่เจิ้งพยักหน้าเจ้าพร้อมหรือไม่ เฉินหลิงพยักหน้าหม่อมฉันพร้อมแล้วเพคะ ทั้งคู่เริ่มเดินเล่นในสวนพูดคุยเรื่องทั่วไปเพื่อไม่ให้ใครสงสัยแต่สายตากวาดมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง ข้างหลังเสาหินโน้นหลี่เจิ้งกระซิบมีทหารองครักษ์ที่ข้าไว้ใจได้แอบอยู่เขาจะคอยสังเกตการและรายงานให้เราทราบ เฉินหลิงพยักหน้าเบาๆหม่อมฉันได้ยินว่าจะมีงานเลี้ยงใหญ่ในอีก3 วัน เราอาจใช้โอกาสนั้นสืบหาข้อมูลได้ คิดเหมือนกันหลี่เจิ้งตอบแต่เจ้าต้องระวังตัวอย่าทำอะไรที่จะทำให้ใครสงสัยได้ ขณะที่ทั้งคู่กำลังพูดคุยกันจู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าดังมาจากทางเดินด้านหลัง องค์ชายหลี่เจิ้งช่างบังเอิญจริงๆเสียงทุ้มของชายคนหนึ่งดังขึ้น ทั้งคู่หันไปมองพบว่าเป็นองค์ชายจางเหวินหัวคู่แข่งสำคัญของหลี่เจิ้ง องค์ชายจางหลี่เจิ้งทักทายอย่างสุภาพแต่น้ำเสียงเย็นชา ข้าเห็นท่านสองคนดูสนิทสนมกันดีจางเหวินหัวยิ้มแต่ดวงตากลับฉายแววอันตรายคงจะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันทีเดียว เฉินหลิงรู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศเธอต้องทำอะไรสักอย่าง องค์ชายจางเฉินหลิงเอ่ยขึ้นหม่อมฉันได้ยินว่าท่านสนพระทัยเรื่องสมุนไพรหม่อมฉันเพิ่งได้รับตำราโบราณเกี่ยวกับสมุนไพรหายากมา หากท่านสนพระทัย จางเหวินหัวหันมามองเฉินหลิงด้วยความสนใจอ้อข้าสนใจจริงๆบางทีเราอาจต้องนัดพูดคุยกันสักวัน ยินดีเพคะเฉินหลิงยิ้มตอบอย่างสุภาพ จางเหวินหัวพยักหน้าก่อนจะหันไปทางหลี่เจิ้งข้าคงต้องขอตัวก่อนขอให้สองท่านมีความสุข เมื่อจางเหวินหัวเดินจากไปหลี่เจิ้งหันมามองเฉินหลิงด้วยสายตาประหลาดใจ เจ้าทำได้ดีมาก เขากระซิบ แต่ระวังตัวให้ดีจางเหวินหัวเป็นคนอันตราย เฉินหลิงพยักหน้าหัวใจยังเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นเธอรู้ว่าเกมแห่งอำนาจในวังหลวงเพิ่งเริ่มต้นขึ้นและเธอกับหลี่เจิ้งจะต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชีวิตรอด3 วันผ่านไปอย่างรวดเร็วและค่ำคืนแห่งงานเลี้ยงใหญ่ก็มาถึงท้องพระโรงถูกประดับประดาอย่างงดงามแสงเทียนส่องสว่างทั่วทั้งห้องเสียงดนตรีและเสียงพูดคุยดังแว่วไปทั่ว เฉินหลิงสวมชุดสีฟ้าอ่อนประดับด้วยดอกบัวเงินเธอเดินเข้างานพร้อมกับหลี่เจิ้งสายตาของทุกคนจับจ้องมาที่คู่มั่นคู่นี้ จำไว้หลี่เจิ้งกระซิบเราต้องแยกย้ายกันสืบหาข้อมูลแต่อย่าทำอะไรที่จะเป็นที่สงสัย เฉินหลิงพยักหน้าเบาๆก่อนจะแยกตัวไปทางหนึ่งเธอเดินไปทักทายแขกเรือต่างๆพยายามรับฟังบทสนทนาที่อาจมีประโยชน์ ขณะที่เฉินหลิงกำลังคุยกับภรรยาของขุนนางคนหนึ่งเธอสังเกตเห็นจางเหวินหัวกำลังกระซิบกระซาบกับชายแปลกหน้าในมุมมืดเธอพยายามเข้าไปใกล้โดยไม่ให้เป็นที่สังเกต ต้องกำจัดเขาให้ได้ก่อนที่เสียงของจางเหวินหัวแว่วมา เฉินหลิงรู้สึกใจเต้นแรงแต่เธอต้องทำเป็นไม่ได้ยินอะไรเธอหันไปมองหาหลี่เจิ้งแต่ไม่พบเขาในห้อง จู่ๆเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากระเบียงด้านนอกทุกคนหันไปมองทางนั้นด้วยความตกใจ องค์ชายหลี่เจิ้งถูกลอบทำร้ายเสียงตะโกนดังมา เฉินหลิงรู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลงเธอวิ่งออกไปทางระเบียงโดยไม่สนใจสายตาของผู้คนรอบข้าง เมื่อมาถึงเธอพบหลี่เจิ้งนอนอยู่บนพื้นเลือดไหลออกมาจากแผลที่หน้าอกทหารองครักษ์กำลังจับกุมชายคนหนึ่งที่ถือมีดเปื้อนเลือด องค์ชายเฉินหลิงร้องเรียกรีบคุกเข่าลงข้างหลี่เจิ้ง เฉินหลิงหลี่เจิ้งกระซิบเสียงแผ่วระวังจาง เฉินหลิงรู้ทันทีว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างเธอหันไปสั่งทหารองครักษ์รีบพาองค์ชายไปห้องรักษา ข้าจะดูแลเอง ขณะที่ทหารพาหลี่เจิ้งออกไปเฉินหลิงหันไปเผชิญหน้ากับฝูงชนที่กำลังวุ่นวายเธอเห็นจางเหวินหัวยืนอยู่ในกลุ่มคนสีหน้าของเขาดูตกใจแต่มีบางอย่างในดวงตาที่ทำให้เธอรู้สึกไม่ไว้วางใจ ทุกท่านเฉินหลิงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นขอให้ทุกคนสงบลงก่อน เราต้องหาตัวผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ให้ได้ สายตาของเธอจับจ้องไปที่จางเหวินหัวเขาสบตากับเธอชั่วครู่ก่อนจะหลบสายตาไป เฉินหลิงรู้ว่าเกมแห่งอำนาจและการแก้แค้นเพิ่งเริ่มต้นขึ้นและเธอจะต้องเป็นคนนำพาความจริงมาสู่แสงสว่างไม่ว่าจะต้องเสี่ยงอันตรายแค่ไหนก็ตาม วันต่อมาเฉินหลิงนั่งเฝ้าข้างเตียงของหลี่เจิ้งในห้องรักษาใบหน้าของเธอซีดเซียวด้วยความเหนื่อยล้าและกังวลแต่ดวงตายังคงมีประกายแน่วแน่ เฉินหลิงหลี่เจิ้งลืมตาขึ้นเบาๆเสียงแหบแห้ง องค์ชายท่านรู้สึกดีขึ้นหรือไม่เพคะเฉินหลิงถามอย่างร้อนรน หลี่เจิ้งพยักหน้าเล็กน้อยข้าจะไม่เป็นไรแต่เจ้าต้องระวังตัวจางเหวินหัวเขาอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ หม่อมฉันรู้แล้วเพคะเฉินหลิงตอบหม่อมฉันกำลังหาหลักฐานแต่เขาฉลาดมากไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย มีคนคนหนึ่งที่อาจช่วยเราได้หลี่เจิ้งกระซิบเมิ่งซีเพื่อนสนิทของเจ้า เธออยู่ในตำแหน่งที่อาจรู้ข้อมูลบางอย่าง เฉินหลิงนิ่งคิดเมิ่งซีเป็นธิดาของขุนนางใหญ่และมักจะได้ยินเรื่องราวต่างๆในวังหม่อมฉันจะลองไปคุยกับเธอเพคะ หลี่เจิ้งจับมือของเฉินหลิงไว้ระวังตัวด้วยข้าไม่อยากให้เจ้าต้องตกอยู่ในอันตราย เฉินหลิงรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจเธอบีบมือของหลี่เจิ้งเบาๆหม่อมฉันจะระมัดระวังเพคะ เมื่อออกจากห้องรักษาเฉินหลิงรีบไปหาเมิ่งซีที่สวนดอกโบตันที่นั่นเธอพบเพื่อนรักกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ เมิ่งซีเฉินหลิงทักทายหลิงเจ้าดูไม่ค่อยสบายเลยมีอะไรหรือเมิ่งซีถามอย่างเป็นห่วง เฉินหลิงมองไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ใกล้ข้าต้องการความช่วยเหลือของเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของจางเหวินหัว เมิ่งซีขมวดคิ้วจางเหวินหัวทำไมหรือ ข้าสงสัยว่าเขาอยู่เบื้องหลังการลอบทำร้ายหลี่เจิ้งเฉินหลิงกระซิบเจ้าได้ยินอะไรเกี่ยวกับเขาบ้างไหม เมิ่งซีนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงเบาข้าได้ยินบางอย่างแต่มันอันตรายมากหลิง ข้ารู้ แต่นี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่จะช่วยหลี่เจิ้งและหยุดยั้งแผนร้ายได้เฉินหลิงยืนยัน เมิ่งซีถอนหายใจได้ข้าจะบอกเจ้า แต่เราต้องระวังตัวให้มาก ขณะที่เมิ่งซีเล่าข้อมูลที่เธอรู้เฉินหลิงรู้สึกว่าเธอกำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นแต่ก็รู้ด้วยว่าอันตรายกำลังรออยู่ข้างหน้าเธอต้องใช้ทั้งสติปัญญาและความกล้าหาญเพื่อเอาชนะเกมอันตรายนี้และปกป้องคนที่เธอรัก หลังจากได้ข้อมูลสำคัญจากเมิ่งซีเฉินหลิงรู้ว่าเธอต้องเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและระมัดระวังเธอกลับไปหาหลี่เจิ้งที่ห้องรักษาเพื่อวางแผน องค์ชายหม่อมฉันได้ข้อมูลมาแล้วเพคะเฉินหลิงกระซิบจางเหวินหัวกำลังวางแผนก่อกบฏเขาสมคบกับกลุ่มขุนนางบางคนเพื่อโค่นล้มฮ่องเต้หลี่เจิ้งลุกขึ้นนั่งทันทีใบหน้าเคร่งเครียดเรามีหลักฐานหรือไม่ ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนเพคะ แต่เมิ่งซีบอกว่าเธอได้ยินการสนทนาลับระหว่างจางเหวินหัวกับขุนนางคนสนิทเฉินหลิงตอบหลี่เจิ้งนิ่งคิดครู่หนึ่งเราต้องหาหลักฐานให้ได้ก่อนที่จะไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ไม่เช่นนั้นอาจกลายเป็นการกล่าวหาลอยๆหม่อมฉันมีแผนเพคะเฉินหลิงกล่าวแต่มันอาจเป็นอันตราย เฉินหลิงเล่าแผนของเธอให้หลี่เจิ้งฟังเธอจะแซงทำเป็นสนใจในตัวจางเหวินหัวเพื่อเข้าไปใกล้ชิดและหาหลักฐานหลี่เจิ้งฟังด้วยสีหน้าไม่สบายใจมันอันตรายเกินไปข้าไม่อยากให้เจ้าเสี่ยง แต่นี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้หลักฐานเพคะเฉินหลิงยืนยันหม่อมฉันจะระมัดระวังและมีเสี่ยวเหมยคอยช่วยเหลือหลี่เจิ้งมองเฉินหลิงด้วยสายตาอ่อนโยนผสมความกังวลเจ้าเปลี่ยนไปมากนะเฉินหลิงจากหญิงสาวที่ถูกบังคับให้แต่งงานกลายเป็นคนกล้าหาญที่พร้อมเสี่ยงชีวิตเพื่อความถูกต้อง เฉินหลิงยิ้มบางๆหม่อมฉันเรียนรู้จากท่านเพคะ องค์ชาย คืนนั้นในงานเลี้ยงที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการหายดีของหลี่เจิ้งเฉินหลิงสวมชุดสีแดงสดเดินเข้าไปหาจางเหวินหัวด้วยรอยยิ้มหวาน องค์ชายจางเฉินหลิงทักทายหม่อมฉันหวังว่าท่านจะให้เกียรติเต้นรำกับหม่อมฉันสักเพลงนะเพคะ จางเหวินหัวดูประหลาดใจเล็กน้อยแต่ก็ยิ้มตอบยินดีอย่างยิ่งคุณหนูเฉิน ขณะที่ทั้งคู่เต้นรำเฉินหลิงพยายามสังเกตทุกอย่างทั้งคำพูดและท่าทางของจางเหวินหัวเธอแสร้งทำเป็นสนใจในตัวเขาหวังว่าเขาจะหลงกล แต่แล้วจู่ๆจางเหวินหัวก็กระซิบข้างหูเธอเจ้าคิดว่าเจ้าฉลาดนักหรือเฉินหลิงอย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังทำอะไร เฉินหลิงรู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลงหัวใจเต้นแรงแต่เธอพยายามรักษาสีหน้าให้เป็นปกติหม่อมฉันไม่เข้าใจว่าท่านหมายถึงอะไรเพคะ จางเหวินหัวกระชับมือที่เอวของเธอแน่นขึ้นเจ้าอยากรู้ความจริงใช่ไหมดีมากข้าจะให้เจ้ารู้แต่เจ้าอาจต้องแลกด้วยชีวิต ในขณะนั้นเองเสียงโห่ร้องก็ดังขึ้นจากนอกวังเสียงดับปะทะกันและเสียงตะโกนของทหารดังมาเป็นระยะ จางเหวินหัวยิ้มอย่างเย้ยหยันเห็นไหมมันเริ่มขึ้นแล้วและเจ้าก็มาอยู่ในมือข้าพอดี เฉินหลิงรู้ว่าเธอกำลังตกอยู่ในอันตรายแต่เธอก็รู้ด้วยว่านี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะหยุดยั้งแผนร้ายได้เธอต้องใช้ทั้งความกล้าหาญและไหวพริบเพื่อเอาชนะสถานการณ์นี้ เสียงอึกทึกครึกโครมดังขึ้นทั่วพระราชวังเฉินหลิงรู้ว่าแผนก่อกบฏของจางเหวินหัวได้เริ่มขึ้นแล้วเธอต้องทำอะไรสักอย่างและต้องทำเดี๋ยวนี้ ท่านคิดว่าท่านจะชนะได้หรือเฉินหลิงถามจางเหวินหัวพยายามรักษาความสงบฮ่องเต้ทรงเป็นที่รักของประชาชนท่านไม่มีทางสำเร็จหรอก จางเหวินหัวหัวเราะเยาะเจ้าช่างไร้เดียงสาเหลือเกินเฉินหลิงข้ามีพวกมากกว่าที่เจ้าคิดทั้งในและนอกวัง ขณะนั้นเองประตูห้องโถงพลันเปิดผางหลี่เจิ้งเดินเข้ามาพร้อมกับทหารองครักษ์กลุ่มใหญ่ ปล่อยนางไปจางเหวินหัวหลี่เจิ้งตะโกนเจ้าแพ้แล้ว จางเหวินหัวกระชับมือรอบเอวเฉินหลิงแน่นขึ้นดึงเธอมาเป็นโล่ อย่าเข้ามานะหลี่เจิ้งจางเหวินหัวตะโกนไม่งั้นนางจะต้องตาย เฉินหลิงรู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างเธอนึกถึงวิชาแพทย์ที่เคยเรียนมาและจุดอ่อนบนร่างกายมนุษย์ ในจังหวะที่จางเหวินหัวเผลอเฉินหลิงใช้นิ้วกดจุดสำคัญที่ลำคอของเขาอย่างแรงจางเหวินหัวร้องครางด้วยความเจ็บปวดคลายมือจากเอวของเธอ เฉินหลิงรีบวิ่งไปหาหลี่เจิ้งขณะที่ทหารองครักษ์พุ่งเข้าจับกุมจางเหวินหัว เฉินหลิง เจ้าปลอดภัยหรือไม่ หลี่เจิ้งถามอย่างร้อนรน หม่อมฉันไม่เป็นไรเพคะเฉินหลิงตอบแต่เราต้องรีบไปช่วยฮ่องเต้ ทั้งคู่รีบวิ่งไปยังตำหนักของฮ่องเต้พบว่าที่นั่นกำลังมีการต่อสู้ระหว่างทหารฝ่ายก่อกบฏและทหารองครักษ์ของฮ่องเต้ หลี่เจิ้งรีบนำทหารเข้าช่วยเหลือขณะที่เฉินหลิงพยายามหาทางเข้าไปช่วยฮ่องเต้ ในที่สุดหลังจากการต่อสู้อันดุเดือดฝ่ายก่อกบฏก็พ่ายแพ้ฮ่องเต้ปลอดภัยและจางเหวินหัวถูกจับกุมพร้อมกับพรรคพวก เมื่อทุกอย่างสงบลงฮ่องเต้เรียกหลี่เจิ้งและเฉินหลิงเข้าเฝ้า ข้าขอขอบใจเจ้าทั้งสองฮ่องเต้ตรัสหากไม่ใช่เพราะความกล้าหาญและปฏิภาณไหวพริบของพวกเจ้าวันนี้อาจเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น หลี่เจิ้งและเฉินหลิงคุกเข่าลงพระพุทธเจ้าพวกเราเพียงทำหน้าที่ของตนเท่านั้นพะยะค่ะเพคะ ฮ่องเต้ทรงพระสวนลุกขึ้นเถิดวันนี้เจ้าทั้งสองได้พิสูจน์ตนเองแล้วข้าจะให้รางวัลพวกเจ้าอย่างสมเกียรติ เมื่อออกจากท้องพระโรงหลี่เจิ้งหันมามองเฉินหลิงด้วยสายตาอ่อนโยน เจ้าทำได้ยอดเยี่ยมมากเฉินหลิงเขากล่าวข้าภูมิใจในตัวเจ้า เฉินหลิงยิ้มตอบรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจหม่อมฉันเพียงทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นเพคะเช่นเดียวกับที่องค์ชายสอนหม่อมฉันมา ทั้งคู่มองตากันนิ่งความรู้สึกที่เคยซ่อนเร้นเริ่มปรากฏชัดขึ้นพวกเขารู้ว่าหลังจากนี้ชีวิตของทั้งคู่จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป หลายวันผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ก่อกบฏเฉินหลิงและหลี่เจิ้งได้รับการยกย่องจากทั้งราชสำนักและประชาชนฮ่องเต้พระราชทานตำแหน่งและที่ดินให้แก่ทั้งคู่เป็นรางวัล เย็นวันหนึ่งเฉินหลิงนั่งอยู่ในสวนดอกท้อสถานที่ที่เธอเคยยืนอยู่ด้วยความกังวลในวันแรกที่มาถึงวังหลวงเธอนึกย้อนถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและรู้สึกทึ่งกับการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เฉินหลิงเสียงของหลี่เจิ้งดังขึ้นเบาๆจากด้านหลัง เฉินหลิงหันไปมองเห็นหลี่เจิ้งยืนอยู่ไม่ไกลใบหน้าของเขาดูอ่อนโยนกว่าที่เคย องค์ชายเฉินหลิงลุกขึ้นคำนับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองเช่นนั้นเลยหลี่เจิ้งเดินเข้ามาใกล้เราผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย ข้าคิดว่าเราน่าจะวางตัวเป็นกันเองกว่านี้ได้แล้ว เฉินหลิงยิ้มบางๆเช่นนั้นหม่อมฉันควรเรียกท่านว่าอย่างไรเล่าเพคะ เรียกชื่อข้าก็ได้หลี่เจิ้งตอบเจิ้งแค่นั้นก็พอ เจิ้งเฉินหลิงเอ่ยชื่อเขาเบาๆรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจหลี่เจิ้งจับมือของเฉินหลิงไว้หลิงข้ามีบางอย่างอยากบอกเจ้า อะไรหรือเพคะเฉินหลิงถามหัวใจเต้นแรง ตอนแรกที่เราพบกันข้าคิดว่าการแต่งงานนี้เป็นเพียงหน้าที่หลี่เจิ้งเริ่มพูดแต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าข้ารักเจ้าไม่ใช่เพราะหน้าที่แต่เพราะตัวตนของเจ้าความกล้าหาญความเฉลียวฉลาดและหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาของเจ้า เฉินหลิงรู้สึกน้ำตาคลอเจิ้งหม่อมฉันข้าก็รักท่านเช่นกันหลี่เจิ้งโน้มตัวเข้ามาใกล้ริมฝีปากของทั้งคู่แตะกันอย่างอ่อนโยนกลีบดอกท้อปลิวว่อนรอบตัวพวกเขาเหมือนเป็นพรจากสวรรค์ เมื่อผละออกทั้งคู่มองตากันด้วยความรักที่เปี่ยมล้น เราจะสร้างอนาคตร่วมกันหลี่เจิ้งกล่าวเพื่อกันและกันและเพื่อบ้านเมืองของเรา เฉินหลิงพยักหน้าด้วยกันตลอดไป ในขณะที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเงาของคู่รักทอดยาวบนพื้นสวนเป็นภาพของความรักที่เอาชนะทุกอุปสรรคและความหวังสำหรับอนาคตที่สดใส